พี่ๆขาใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ น้องไม่แข็ง น้องไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อน หรือว่าใครที่มีโรคประจำตัวค่ะ เบาหวานความดันไขมันนะคะ แล้วก็น้องตายแล้วเรียบร้อย ไม่ฟื้นคืนชีพแล้วทำอย่างไรดีค่ะ วันนี้ติมมีตัวช่วยดีๆมาฟื้นคืนชีพ เพิ่มพลังดึงดังคึกคักปึงปังให้กับพี่ๆทุกท่านค่ะ นั่นก็คือกาแฟ Mountain Bird นั่นเองค่ะสำหรับกาแฟ Mountain Bird นะคะต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะเขามีในเรื่องของสารสกัดนะคะที่มาจากสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นกระชายดำค่ะ รากปลาไหลเผือกนะคะเก๋ากี้ รวมไปถึงสารสกัดจากหอยนางรมที่ชงดื่มไปแล้วจะทำให้คุณพี่นะคะคึกคักนะคะแล้วก็ฟินฟินกับคู่รักของคุณแบบยาวๆนั่นเองค่ะนะวิธีดื่มก็ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่ชงดื่มก่อนมีกิจกรรมเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าคืนนี้เนี่ยพี่ๆจะฟินกับคู่รักของคุณแบบยาวๆนะคะ และก็เกิดว่าใครที่บอกว่าสนใจอยากจะสั่งซื้อไปเพิ่มความฟิน ความคึกคักนะคะก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะนะแล้วสั่งซื้อเยอะๆค่ะ และไปดื่มบำรุงฟื้นคืนกำลังปึงปังดึงดังกันกับกาแฟ Mountain Bird ค่ะ